สวัสดีครับผม ท่านผู้ชม พี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ วันนี้พามาดูทีมงานของเสี่ยนินครับ โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ว่างั้นครับ ปาดโถทั้งลึก ทั้งใหญ่ โอ้ มาโฮมอยู่นี่เบิดเลยตัวเนี่ย
ครับผม
แม่นวะ กินข้าวไปเนี่ย
มาโฮมอยู่นี่แล้วหื
กินข้าวไป
โอ้ยเรื่อยๆครับ อาหารการกินพุ่นน่ะเข้าไปเบิ่งทางในเนี่ย
ปาดกินเรื่อยๆเลยแม่นบ่เนี่ย
เรื่อยๆครับมีฮอดบักม่วงทางเบรกกุนบักไฟ
กุดบักไฟ
ครับ
อันนี้บ้านกุดบักไฟเห็นบ่เนี่ย
บ้านหนองแวง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม ปาด
ตำบักหุ่งค่ะ
เพิ่นนัดกันมาอีหยังเนี่ยเล่นไฮโลบ่ครับ หรือไพ่ <laughs> เอามาจากขาเนี่ยนี่
โอ้ย ขาไผ่เขา มาเบิ่งงานนี่ละจ้าเขาเจ้าขุดลงอันนี้
อ๋อ มาเบิ่ง โอ้มาเบิ่งงาน
จ้า อันจ้างก็มาตรวจเบิ่งงานมาเสมอละ
โอ้อันนี้เฮาเป็นอันผู้ตรวจการบ่ครับเนี่ยหรือจั่งใด
เป็นจ้างงานของอำเภอจ้ะของตำบลนี่
อ๋อเลยมาเบิ่ง
จ้าแม่นจ้ะ
อ๋อแสดงว่าไอ้ เฮานี่เป็นเจ้าหน้าที่ของอบต.แม่นบ่ครับเนี่ย
เป็นของอันเกษตรจ้ะเกษตรอำเภอ
แม่นบ่หรือจั่งใด ของเกษตร อ๋อ
อันนี้มันเป็นโครงการอันของ อิหยังก่อนนะ
ของอิหยัง
<laughs> หนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ค่ะ
อ๋อครับ มีจักคนครับมีจักหนึ่งสองสาม อันนั้นแม่นบ่ครับ
ที่จริงก็หลายกว่านี้อยู่
อันนั้นแม่นบ่ครับอันก็มาตรวจงานคือกันนี่
พื้นที่นอก
อันนี้ผู้นี้ผู้ตรวจ ผู้ตรวจ ผู้ตรวจผู้สุดท้ายครับเนี่ย
ได้รับราชการ
เจสุครับเจสุ อ่า
ว่านี่หลายกว่านี้ติ
อ๋อ
วันบ่มากมันคนจังหลาย
เจสุครับ
กินข้าวไปเนาะจ้ะ
ครับกินแล้วครับผม กินมาเรียบร้อยโอ้ผู้เพิ่นมา ตรวจงานเพิ่นก็มีแนวกินมาหลายตัวนี้เนาะ
หลายอยู่จ้ะ
ผ่านอย่างเดียวเด้อครับเรา
แต่ว่าเคียงมาได้ตีเนาะยา
เออ ผู้เสียรายนี่หัวหน้าหมู่ว่าซั่นครับแต่ว่า กำลังหันหลังให้กล้องอยู่ครับเดี๋ยวนี้
ไปแม่แม่
จับตามได้ทุกเรื่องเลย
มีน้ำติหรือไหน
ต้องการให้มี
พูดความแล้วเด้ มาตรวจงาน
จุดวันเด็ก ไว้ มื้อนี้แบบมานั่งซื่อๆเด้อมื้อนี้บ่ได้เข้า
มาซุมื้อเลยแม่นบ่ครับเนี่ย มานั่ง
มาเสมอมาตรวจงาน
โอ้ย เป็นตา
ให้กำลังใจแมคโคร
ผู้ขับแมคโครมีกำลังใจเนาะจั่งซี้แหม ป๊าด แต่เบิ่งเด้อพี่น้อง FC ที่เบิ่ง YouTube คลิปนี้นี่ มันอยู่ไสงานอันนี้เนี่ย ผมสิไปเฮ็ดนำเสี่ย
ผมสิไปเฮ็ดนำดิ
ผมสิไปเฮ็ดนำ
เดี๋ยวจะเจอมาทุกกันแล้วเจ้าดีเดา
เอาโทรออกมาโทรออกมา
เออ
อันนี้มาบ่
ผมสิไปเฮ็ดนำผมสิไปเฮ็ดนำโอ้ย คนมานั่งให้กำลังใจแหม
เดี๋ยวอันทีมมันทันได้ครบเพิ่นขออนุญาตซะก่อนว่าบ่ทันได้ไปสัมภาษณ์
เออ แต่มาเป็นตาอัน
ให้ครบทีมก่อน
เออ
ผู้ใดสิตอบได้
เอา
อยากแล้ว
ไปมาตัวแทนผู้หนึ่งเอาผู้นี้ก็ได้ครับเสียไล่นี่ก็ได้มา
ไปยืนนำกันสองคน
เสียไร
ครับผม
จ้า
โอ้ยจะจิตอบยังแล้วเนาะ
บ่เราสิเป็นผู้ถาม
เดี๋ยวผมไปถามดอกครับ
มีเท่าไหร่ให้ดู
19
ที่เก่า70
เชิญ
เรียนเชิญ
ตัวแทน
อย่าแน่
เรียนเชิญ
ไปพี่แคทนะลูก
อือ ไปน้ำไหนแต่ว่าให้เว้าบ่เว้า
พร้อมนั่นละ บัวผมบ่ได้มางานเลยผมตอบถูก
นี่รู้สึกว่า จะเป็นโครงการของ เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับอันนี้เสียนิน ขับเองครับวันนี้ลูกน้อง ไม่ได้มาทำงานนะครับ ผมไม่รู้ว่า เขากำลังขุดอะไรครับแต่ว่าผมมีคนถามแล้วครับเนี่ย นี่เป็นเจ้าหน้าที่ของ ของอิหยังครับผมของอบต.บ่ครับ
ของเกษตร
เกษตรอำเภอค่ะ
ของเกษตรอำเภอครับนี่ ออกมาดูงานนะครับ ดูทุกวันครับมาทุกวัน มาเบิ่งรถแมคโครเฮ็ดงานครับคือจั่งเด็กน้อยนี่แหละพี่น้อง
เบิ่งดีเด้อค่ะ เบิ่งดี
เบิ่งดีเบิ่งดี เบิ่งแมคโครเฮ็ดงาน นี่ครับ
โอ้ได้
อันนี้เป็นโครงการของอิหยังครับผม
หนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่
หนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ
หนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่
เขาสามารถเข้าร่วมโครงการได้ทุกคนไหมครับที่เป็น เกษตรกรทั่วไป ทำได้ไหมหรือว่า
ได้ค่ะ แค่มีแปลงดินเป็นของตัวเองที่มีเอกสารสิทธิ์ชัดเจนค่ะ
อ๋อ ตำบลหนึ่งนี่เพิ่นเอาหลายบ่ครับ หลายคนบ่หรือว่าแล้วแต่งบประมาณแล้วแต่ผ่านบ่ผ่านจั่งซี้บ่
บ่จำกัดเลยจ้ะ ว่าแต่เราผ่านเกณฑ์
บ่จำกัด อันนี้คือตำบลอิหยังของเราครับเนี่ยตำบล
ตำบลกุดบั้งไฟ
ตำบลกุดบั้งไฟ
กุดบักไฟนี่ตำบลกุดบักไฟ แต่ว่าของเรารับผิดชอบในเขตพื้นที่ใดแหน่ครับผม
ก็รับผิดชอบเฉพาะตำบลจ้ะ
ตำบล
เฉพาะตำบลนี้
แม่นจ้ะ
มีหลายโครงการบ่ครับในตำบลนี้
อันไหนนะคะ
มีหลายบ่อบ่ที่เฮ็ดแบบนี้
ในเฟสแรกนี่มีอยู่10บ่อค่ะ
10บ่อ
ค่ะ ของตำบลกุดบั้งไฟ
ตำบลกุดบั้งไฟมีอยู่10บ่อ
ค่ะ
แล้วความกว้างความลึกมันเท่าใดครับนี่
อันนี้ก็ประมาณ4 3 3.5ถึง4 เมตรนะคะ
อ๋อ
ประมาณเนี้ยจ้ะ
อ๋อ
3 เมตร 50
3 เมตร
ต้องให้ได้น้ำประมาณ ให้ได้ความจุจักพันคิวก่อนเสียนิน
3,500 คิว
3,500 คิว
อันนี้ขนาด5 ไร่ค่ะ
นี่ขนาด5 ไร่
ค่ะ ก็มันไร่ละ700 คิวค่ะ ก็คูณเข้าไป มันจะมีบ่อขนาด3 ไร่แล้วก็5 ไร่ค่ะ
หมายถึงบ่อนี่มันสิดูแลในพื้นที่นี้จั่งซี้บ่
แม่นค่ะ
อ่า
พื้นที่5 ไร่
แต่ว่าความกว้างของสระนี่เท่าใดเสี่ยสาม
บ่ได้ระบุตายตัวครับคือให้ได้คิวดิน
ขอให้ได้คิวดิน 3,500 คิว
ให้ได้คิวปริมาณคิวน้ำนะครับ
อันนี้เสี่ยขุดลึกปานใดเนี่ยตัวนี้
กำหนดไว้3 เมตร 50ครับ
3 เมตร 50ทางคุณปักไว้ไปนั่นตรงนั้นบ่ความกว้างมัน
ประมาณ19ถึง20 เมตรเลยนะครับ
ลงหลายมือปานใดแล้วครับเนี่ย
ว่านครับ
เมื่อวานโอ้เฮ็ดเร็วแต่ว่า โอ้เฮ็ดเร็วอยู่นี่เนาะเก่งมากเลยบ่มีผู้ใดเปิดหน้าจักคนเลยเห็นซุปเปอร์ยาวมากครับ
โควิดใจช่วงนี้
นี่แต่ผมบ่เป็นผู้เดียว
มาตากแดดดูนะคะ
ตากแดดดูบ่เป็นเอาโอเคครับ รับทราบข้อมูลนะครับ
ได้เน็ตไอดอลไปเนี่ย
อันนี้เป็น
เน็ตไอดอลข้างในไปเนี่ย
เป็นโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ซึ่งไม่ใช่โคกหนองนานะครับ เป็นคนละโครงการกันอันนี้จะขุดง่ายกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับผืนผ้าหรือว่ามณฑลก็ว่าไปมันมาเสีย
ครับ
โยนเอาโยนเอาเลยเฮานี่ขุดง่ายครับแต่ว่าอันที่เป็นโคกหนองนานี่งอไปงอมาเกี่ยวไปเกี่ยวมานั่นก็สิลำบากแน่จักหน่อยครับ นี่ผู้ตรวจงานเพิ่นก็น่ารักน่ารักครับพี่น้องมาเฝ้าเลยไหมครับ มาเฝ้ามาเบิ่งเลย มาเบิ่งแมคโครเฮ็ดงานครับจกขึ้นมาได้ก็เฮ็ดมือนำจั่งซี้บั่ม <laughs> โอ้น่ารักมากครับ น้องๆจาก
ตำบลกุดไฟ
ตำบลกุดหมากไฟครับ มาให้กำลังใจคนขับแมคโครครับ ผู้ใดอยากมาเฮ็ดงานอยู่แถวนี้ก็สิต้องเจอกับน้องๆนี่ครับ3-4 คนนี่ครับ5 คนนี่แหละ
ที่จริงหลาย
เออที่จริงหลายกว่านี้บ่
23 คน23 คนค่ะ
ป๊าดโถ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 
คัดกันมาก
มันเป็นตะมวนแท้เพิ่นคัดเอาแต่ผู้สาวเลยบ่คือมีแต่ผู้หญิงแท้
ทีมชายประมาณจ้ะมือ
ทีมชายบ่มาอ๋อให้ผู้สาวออกงานวันนี้อ่ะโอเคครับพากันลงหาปลางุ่มปลาเลยวะติมาตรฐานแต่ว่า
ว่าสิแล้วมื้อนี้บ่แล้วเลยนะเขาเจ้าบอกน้ำสร้างบอกน้ำ
เออ
สร้างว่าให้เอาตามมันมีข้อกำหนดอยู่ที่ว่า กำหนดในแบบนะครับ
อ๋อ
ว่าข้อที่
ไปคั่วปลาแล้ว หายเลย หายยังหายยัง
โครงการนี้ผมว่า มันน่าลุ้นครับผมมันน่าลุ้นเลยเนี่ย ทำง่ายครับ 3,500 คิวนะครับ ต่อโครงการนะครับต่อลูก ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับได้ หรือว่าจะ มี สถานที่ มันไม่เอื้ออำนวยก็ โค้งไปตามสถานที่ได้นะครับขอให้ ได้ 3,500 คิวครับ ผ่านครับ เดินตรงๆครับเอาแนวครับ เอาแนวครับเอาแนว ยางเอาแนวครับพี่น้องมาเลย ขุดไปน้ำแนวยางของเราไปเลย ขุดสระ ขุดสระเปอร์เซ็นต์ที่จะขุดแล้วตรงสวย หลายเปอร์เซ็นต์นะครับ กว่า ขุดคลองครับผมคลองเนี่ยมันยาว การที่จะขุดให้คลองตรงๆในระยะยาวๆได้นี่เป็นเรื่องที่ยากมากครับ ลูกนี้เสี่ยนินก็จะทำงานอยู่ประมาณ3 วันครับผม2 วัน 2 วันครึ่งถึง3 วันครับไม่เกิน3 วัน 3,500 คิวครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถเล็กเราก็ ตีไปเลยครับ5 วันครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชมนะครับเพียงแค่นี้ครับ มาดูโครงการ ใหม่นะครับ อ๋อ เนี่ยครับ รถสานี่ SY 215C ครับ ยืนแล้ว ยื้อแขนสุดครับ ยื้อบูมสุด ก็จะได้ความกว้างของสระ นี่ครับ จากนี่ถึงตรงนั้นครับ ประมาณ 10 กว่าเมตรครับ เกือบ 20 เมตร นี่